ใจที่ร้าวมานาน ขาดแล้วเยื่อใยสุดท้ายในความสัมพันธ์ ฉันเตรียมใจมาพักหนึ่งก่อนเราจะถึงทางตัน แต่มันทำไมยังไม่ชิน เหมือนมันยังได้ยินคำว่าเธอรักอยู่ ยังเทียงข้างข้างคู่คู่ระหว่างสมองกับหัวใจ ฉันรู้เธอลืมกันแล้วแต่ฉันยังคงไม่ลืมอดีตที่พ้นไป คนที่ทำร้าย หัวใจ ให้ลาสลายจนไม่มีคำว่าชิ้นดีไม่ใช่เธอกับเขา แต่ฉันเอาคืนวันเก่าๆมาย้ำยี ซ้ำแผล ในใจเพราะมันยังไม่ลืมยังไม่ลืมเธอสักที ที่เธอรักกับเขามันก็ควรจะยินดี บาดแผลที่มันเกิดเพราะฉันคิดไปจนเตลิดทุกที ไม่โทษเธอเลยที่ทิ้งกันไป เมื่อเขาคือความสดใสในชีวิตเธอ วันนั้นฉันพูดว่าฉันจบแต่ยังมาครวญพร่ำเพ้อ เธอไม่ใช่คนทำร้ายกันแต่เหมือนมันยังได้ยินคำว่าเธอรักอยู่ ยังเทียงข้างข้างคู่คู่ระหว่างสมองกับหัวใจ ฉันรู้เธอลืมกันแล้วแต่ฉันยังคงไม่ลืมอดีตที่พ้นไป คนที่ทำร้าย หัวใจ ให้ลา สลายจนไม่มีคำว่าชิ้นดีไม่ใช่เธอกับเขา แต่ฉันเอาคืนวันเก่าๆมาย้ำยี ซ้ำแผล ในใจเพราะมันยังไม่ลืมยังไม่ลืมเธอสักที ที่เธอรักกับเขามันก็ควรจะยินดี บาดแผลที่มันเกิ ดเพราะฉันคิดไปจนเตลิดทุกที คนที่ทำร้าย หัวใจ ให้ลายสลายจนไม่มีคำว่าชิ้นดีไม่ใช่เธอกับเขา แต่ฉันเอาคืนวันเก่าๆมาย้ำยี ซ้ำแผล ในใจเพราะมันยังไม่ลืมยังไม่ลืมเธอสักที ที่เธอรักกับเขามันก็ควรจะยินดี บาดแผลที่มันเกิดเพราะฉันคิดไปจนเตลิดทุกที บาดแผลที่มันเกิดเพราะคิดถึงเธอจนเตลิด คนเดียว
วงซิลนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เป๊กครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเป๊กครับ
สวัสดีครับพี่พี่ครับสวัสดีครับ เมื่อกี้นะฮะเพลงชื่อว่าเตลิดนะครับผม
อ่า
ชอบมากเลยนะเพลงนี้ผมชอบจริงนะ
จริงๆจริงๆว่าก่อนเข้ามารายการเขาบอกเออพี่วู้ดดี้เพลงนี้ทำไมมันความหมายอะไรอะไรแจ็คเตลิสคืออะไรพี่เตลิสเตลิสไม่ใช่เตลิสเตลิดเตลิดเตลิด
ผมอ่านผิดอ่านผิด
นั่นคือนั่นคือแกล้งเปล่า
เตลิด เออ
หลอกหยอกหยอกครับสวัสดีอีกทีนะครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ครับ เพลงนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้พระเอกหนุ่มหล่อนะครับ อย่างอดีตแฟนเก่าของคุณอ้ำนะ
คุณต๊อด คุณอ้ำ
อืม
ฮะคุณต๊อดนะฮะพี่จริงๆแล้วเพลงนี้มันมาจากชีวิตจริงของคุณต๊อดเลยป่ะพี่เป๊ก
จริงๆ
จริงๆแล้วเป็นชีวิตจริงของคนแต่งครับ
ครับ
ค่ะ
คนแต่ง
คือพี่ฟองเบียร์ครับ
ฟองเบียร์
อ
อืม
พี่
ืม
อืม
ฟองเบียร์เป็นคนแต่งเพลงนี้
อ่ะเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยให้เข้าที่กันนิดนึง
เยี่ยมหน่อย
ได้ได้ยินใช่ไหมโอเคไม่ใช่
เป็นชีวิตของฟองเบียร์
ครับผม
เออ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนไมค์นิดนึงนะคะเราใช้ไมค์นี้
อ๋อได้ครับ
เป็นชีวิตของพี่ฟองเบียร์เหรอ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
เป็นชีวิตของฟองเบียร์ครับ
อ่า
<laughs> ซึ่งตัวละครของเพลงนี้นะครับก็เป็นตัวละครเดียวกับเพลงหมดชีวิตฉันให้เธอนะครับ
ครับ
ครับ
ที่
อืม
เมื่อหลายๆปีที่ทุกคนได้ฟังกันนะครับก็คือใช้ตัวละครตัวเนี้ยเขียนเพลงนี้อีกทีเพราะว่าเหมือน
ครับพี่
เหมือนผู้หญิงคนนี้เนี่ยเข้ามาในความรู้สึกของเขาทำให้เขาเตลิดอีกทีหนึ่งเขาก็เลยเขียนออกมาเป็นเพลงนี้ครับ
อืม
อืมเคยเตลิดไหม
อืม
อ่าไม่เคยไม่เคยตะเลิดครับเคยไปตลาดครับผม
อ่
อ่า
<laughs> ตลกด้วยนะครับ
า
เออใจเย็นครับ
เออ
เนี่ยผมชอบเขานะ
ที่จริงๆแล้วตอสตอสเนี่ยตอนที่เล่นใช่ไหมฮะคุณพี่ตอสเนี่ยก็คือเล่นเป็นพระเอกใน music นี้
เล่นเป็นพระเอกครับ
ครับ
รู้สึกว่าตอนที่ release ซิงเกิลนี้ออกมาอ้ำพัชราภาโพสต์ภาพของตอสด้วย
ใช่ครับเข้าไป
แล้วแล้วพูดว่าไงบ้างฮะ
ไปแชร์แล้วครับแล้วก็เข้าไปเมนด้วยครับ
อ่าเป็นว่าเป็นว่า
ในส่วนของต่อ พระเอกหล่อเนาะ <laughs>
คนก็เลยให้ความ
อืมก็เลยเป็นกระแส
ก็น่ารักดีครับ
สนใจเป็นอย่างมากนะครับนี่ทำไมถึงเลือกต๊อดมาเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วผมกับต๊อดเนี่ยก็คือรู้จักกันมาตั้งนานแล้วครับแล้วก็อยากร่วมงานกันมาตั้ง
ครับ
โอ้ตั้งนานแล้วครับไม่มีโอกาสสักที
ครับ
และทีเนี้ยพอเพลงนี้เสร็จผมได้ฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ผมอยากให้ผู้ชายคนนี้เล่นผมอยากให้ต๊อดเล่น
อืม อืม
อืม
แล้วก็ต๊อดก็เหมือน อยากจะร่วมงานกับพวกเราวงซิลแล้วก็พี่ฟองเบียร์ตั้งนานแล้วครับแล้วก็ผม
ครับ
อ๋อ
ให้เพลงเขาฟังเขาก็ไม่ติดอะไร
อืม
ครับ
ครับผมก็เลย
ทำไมไม่ไม่เอาอ่าพระเอก
อืม
เอ็ม วี อย่างคุณโอ๊ตปราโมทย์เล่นนะครับเพลงนี้
เออ
<laughs> เพื่อนพี่อ่ะเพื่อนพี่อะทำไมไม่เอา
เป็น เป็นพระเอกได้ด้วยเหรอฮะ
เป็นพระเอกได้ด้วยเขาก็หล่อนะผมว่า
เดี๋ยวต้องรอเพลงที่มันต่ำกว่านี้นิดนึงฮะ ครับผม
ต่ำถอยแง่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เออ
นี่
เตลิดนิดนึงฮะ
เราเห็นคู่นี้เขาเที่ยวแล้วเราก็แบบรู้สึก
โอ้สนุกมาก ผมดูรายการด้วยอยู่นะครับ
เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยตลอดรายการนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยดีมากไป
ไม่ได้ทำอะไรครับ
ค่ะ
เรื่อยๆเออ
ครับ
มันน่าจะมันน่าตั้งชื่อว่าเที่ยวเลอะเทอะแล้วบางทีเออนี่ฝากผลงานหน่อยนะครับดาวน์โหลดที่ดอกจันสี่เก้าสอง สอง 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 หนึ่งศูนย์แปด
ครับครับผม
ค่ะ
ย้ำอีกครั้งดอกจันสี่เก้าสอง สอง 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 หนึ่งศูนย์แปดและเข้าไปดูได้ที่ YouTube มีเรคคอร์ดตนเอง
ค่ะ
ขอบคุณนะครับวงซิลครับ
วันนี้ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คะขอบคุณ
ที่มา
ครับ
ครับพี่
รายการ
ขอบคุณ
นะคะ
ครับขอบคุณ
ครับ
นะฮะ
ครับ